ดวงดาว ภาษาบาลี ตารา เป็นอาการันอิตถีลิงนะครับ อาการันอิตถีลิง ก็คือแจกตามกัญญา นะฮะ ทำไมถึง เป็นอาการันอิตถีลิง มาดู สระที่สุดสัตว์นะ ลงท้ายด้วย อา ตารา อาการันเห็นไหมตารานะฮะ ตาราตรงนี้ อาการันอิตถีลิงก็คือมันลงท้ายด้วยอา สังเกตดูให้ดี นะครับ อ่าเดี๋ยวมาแจกอ่าตามกัญญานะครับ ตารา ตารา ตารายโย ตารา ตารัง ตารายโย ตารา ตารายะ ตาราหิ ตาราภิ ตารายะ ตารานัง ตารายะ ตาราหิ ตาราภิ ตารายะ ตารานัง ตารายะ ตารายัง ตาราสุ ตารา เอ้ย ตาเร นะครับ ตาเรนะ นะ ตาราโย ตารา